รีโมทช่างโห้เก่ามากแล้วเน่าเรียกว่าเน่านะเดี๋ยววันนี้เราจะมา copy รีโมทกันนี่สั่งมาแล้วนี่ ครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องไปแกะผ่ารีโมทของแต่ละคนดูก่อนนะครับว่ามันเป็นรีโมทความถี่เท่าไหร่นะมันมีสามร้อยสิบห้ากับสี่ร้อยสามสิบสามเมกะเฮิรตซ์นะครับโดยการดูที่ตัวคริสตัลนะฮะตัวแบบนี้เลยหน้าตานะอย่างนี้อย่างภาพที่ผมให้ดูเนี่ย ว่ามันค่าความถี่เท่าไหร่นะครับวิธีการที่ผมทำผมมองไม่เห็นนะผมก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยตั้งค่า macro แล้วก็ถ่ายออกมาแล้วก็มาดูนะครับเพราะผมได้สามร้อยสิบห้าเมกะเฮิรตซ์ก็สั่งมาตัวละหกสิบกว่าบาทเอง นี่ หกสิบกว่าบาทเองนะครับเดี๋ยวเรามาลอง copy กันดูว่าเราจะ copy ยังไงนะฮะตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะนี่ เนี่ย ยังใช้ไม่ได้นะนี่กดอะไรยังไม่ได้เลย นะ อันนี้ใช้ได้แล้ว นะ อ่าโอเค นี่เดี๋ยวจะ copy ตัวนี้นี่ เริ่มต้นด้วยการ reset ตัวนี้ก่อนนะโดย กดปุ่ม เอ บี ค้างไว้ให้ไฟมันกระพริบนะครับแล้วก็ปล่อยปุ่ม B กดปุ่ม B ซ้ำสามครั้ง นี่ฮะ กดพร้อมกันก่อนนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เรียบร้อยพร้อมที่จะรับการ copy นี่ copy นะฮะเราเอาตัว A ก่อน ตัว A ผมกำหนดให้เป็นปิดปุ่มปิดแล้วกันตัวเนี่ยนะก็กดนะฮะกับตัว A เนี่ยคู่กันนะ คู่กัน กดนี้กดพร้อมกันนะ กดจนฝ่าไฟมันจะกระพริบนะ อ่าไฟกระพริบรัวๆกระพริบรัวๆแล้วนะครับแสดงว่า copy ได้แล้วอันที่สองเป็นปุ่มเปิดนะปุ่มเปิดเนี่ยปุ่มเปิดก็เป็นปุ่ม B กับปุ่มเปิดแล้วกันนะ นี่นะครับ ก็เหมือนกันนะกดคู่หนึ่งสองสามครับ อ่าโอเคนะครับ copy เรียบร้อยนะครับ ปิดไม่มีเสียงนี่ครับปิดไม่มีเสียงนะ ปิดไม่มีเสียงผมก็จะเอาใต้ปุ่ม A นี่แล้วกันนะก็ดูนะ กดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม อ่าโอเคนะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปุ่ม D นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นปุ่มอะไรแต่ว่าก็ copy ไว้แล้วกันนะฮะนี่นะนี่นะ อ่าเรียบร้อยนะครับก็ใช้ได้แล้วนะตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราลองดูดิว่ามันได้หรือเปล่านะ อ่ะเก็บอันนี้เข้ากระเป๋าไว้ก่อนนะ อ่ะ อ่ะแสงมันไม่ดีไปหน่อยนะ ได้เรียบร้อยนะครับนี่ โอเคนะผ่าน นะครับ เรียบร้อยครับหกสิบห้าบาทลองซื้อมาทำมาดูสำหรับคนที่นะครับรีโมทใกล้เจ๊งใกล้พังนะครับหรือไม่มีสำรองแล้วก็มาหาสำรองไว้หาได้ตาม Lazada ครับ